ก็เริ่มมาตั้งแต่เมื่อ สี่สิบ ปีที่แล้วนะฮะเป็นโรงพิมพ์เล็กๆ
ค่ะ ค่ะ
ใช้ บ้าน สี่คูณแปด เมตรเท่านั้นเองที่เปิดโรงพิมพ์ มีเริ่มจากพนักงานสองคน ขณะนี้ก็หลายพันคนนะฮะ
ค่ะ
พัฒนามาเรื่อยๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของความครบวงจร เพราะว่า อึดอัดใจกับความไม่สะดวก ถ้าทำเองทุกอย่างก็คล่องตัวกว่า ครับ ก็เลยขยับขยายมาเรื่อยๆ ตั้งแต่อยู่สาทร แล้วก็มาอยู่ที่ถนนจันทร์ แล้วก็มาย้ายมาอยู่ที่นี่ ซึ่งเรามีเนื้อที่ถึง ห้าสิบ กว่าไร่ ออกไปเปิดออฟฟิศ แรก Sales Office ที่ลอสแอนเจลิส ซานตาโมนิกาตั้งตั้งแต่ สามสิบ ปีกว่าที่แล้ว ไปเปิดที่นิวยอร์กต่อ
ค่ะ
แล้วก็ขยายไป ทั่วโลก เราก็เลยเปลี่ยนโลโก้ของบริษัทเป็นลูกโลก ตลาดโลกเป็นของเรา เพราะฉะนั้นเราก็เน้นการส่งออกมาตลอดสมัยก่อนนู้นก็ส่งออกประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวนี้ก็ประมาณ สาม ส่งเอาเหลือแค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนหนึ่งก็คือเรื่องของความครบวงจร เรามีตั้งแต่ ครีเอทีฟไปถึงจัดส่ง เพราะฉะนั้นเราทำได้ทุกรูปแบบ แล้วก็มีธุรกิจค่อนข้างหลากหลายในด้านการพิมพ์ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ commercial ในอดีต ตอนนี้ก็ยังมีอยู่บ้าง ตอนนั้นก็คือหนังสือที่ส่งออกต่างประเทศนะฮะ ตอนนี้งานก็เข้าเยอะ เพราะว่าประเทศจีนกับสหรัฐเขาแข่งขันกัน ก็เลยเป็นโอกาสของเรา ในประเทศคุณภาพเราสูงอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นถ้าใครต้องการงานดีๆ สวยๆ ก็มักจะมาหาเรานะแล้วก็อีกเรื่องนึงก็คือเรื่องขนาดนะ economy of scale แล้วก็ขนาดเรามันค่อนข้างใหญ่ นะมีงานใหญ่มาเราสามารถจัดการได้หมด ไม่ไม่เคยมีปัญหานะนี่คือจุดเด่นของมัน ที่รู้กันมาเมื่อ สิบ ปีที่แล้วนะฮะ มันก็เริ่มมีการกระทบจากเทคโนโลยี นะโดยเฉพาะเรื่องออนไลน์ทำให้พวก magazine commercial printing ต่างๆ ค่อยๆ ลดลง เราก็รู้ตัวตั้งแต่นานแล้วก็หันมาทำ packaging อดีตก็เคยทำ packaging มาก่อน แต่เล็กๆ เมื่อเราหันมาตอนนี้ก็ตั้งใจที่จะมุ่งไปทาง packaging เป็นหลัก เรื่องของเครื่องก็ packaging มันก็จะมีเรื่องของพิมพ์กระดาษพิมพ์พลาสติก คือเราพิมพ์ทางทางด้านเป็นแผ่น เราไม่ได้ที่จะไปทำ flexible packaging อะไร เพราะฉะนั้นสำหรับเรื่องเครื่อง จี แอล ที่เป็น ยู วี มันก็พอมันพิมพ์พลาสติกได้ พิมพ์พวกฟอยล์ได้ แล้วก็จะมีกล่องประเภทนี้ค่อนข้างมาก อันที่สองก็ จี แอล แปดสี่สี่ ตัดหนึ่งของเรานะฮะ ก็สมัยนี้ยิ่งเครื่องยิ่งใหญ่ยิ่งดี ถ้าเป็นแพคเกจิ้งนะฮะเพราะกระดาษมันหนาไม่ว่าจะใหญ่แค่ไหนมันก็ไม่ค่อยยืดสามารถที่จะใช้เครื่องใหญ่ได้ก็มันก็คุ้มตั้งแต่เราซื้อมาเนี่ยก็ใช้งานตลอดเวลาจนกำลังคิดที่จะซื้อเครื่องเพิ่มใหม่ไหนๆลงทุนทันทีนะฮะแล้วก็ต้องทำเผื่อไว้นะฮะส่วนใหญ่งานก็หกสีเจ็ดสีมันมีแปดก็สะดวกดีทำให้เราง่ายขึ้นเราทำได้งานรวดเร็วขึ้นนะเราใช้เครื่องเกิน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วยซ้ำนะฮะเพราะฉะนั้นถึงที่คิดว่าที่จะต้องซื้อเพิ่มทีนี้เรื่องของความคล่องตัวหรืออะไรต่างๆเนี่ยมันดีมากอยู่แล้วเพราะเป็นเทคโนโลยีรุ่นใหม่นั่นคือเหตุที่เราซื้อเครื่องใหม่ เพราะว่ามันช่วยทางด้านการทำงานการบริหารอะไรต่างๆง่ายขึ้นแน่นอนฮะมันก็จะมีผลประโยชน์ย้อนกลับมาหาเราเองมันคุ้มแน่นอนคือตลาดแพคเกจิ้งมันโตมากนะฮะแล้วก็นับวันก็โตขึ้นเรื่อยๆโดยเฉพาะเรื่องการค้าขายออนไลน์แม้กระทั่งถึง การส่งออกต่างประเทศด้วยเพราะฉะนั้นแพคเกจิ้งนี่ มีแต่จะโตเพียงแต่ว่าเราจะต้อง มีประสบการณ์สร้างทีมงานให้มันพร้อมที่จะทำงานที่มีคุณภาพดีๆได้ ก็ขนาดนี้ประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ คือเราใช้ไปแล้วสามสิบไร่แล้วเราก็เลยต่อชั้นสองทำให้การลงทุนไม่ไม่มากเหมือนกับสร้างทั้งหลังเพราะฉะนั้นต่อชั้นสองมาก็เกือบเกือบหมดแล้วเพราะฉะนั้นตอนนี้ก็ที่จะไม่ค่อยพอก็เลยต้องขยายลงที่จะเพิ่มก็เป็นโรงใหญ่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ในไม่ช้าแนวโน้มมันจะไปทางนี้เป็นส่วนใหญ่เครื่องสี่สิบสี่นิ้วราคาของเครื่องเองก็แพงกว่าสี่สิบนิ้วไม่มากสี่สิบสี่นิ้วเนี่ยมันก็สามารถพิมพ์กระดาษเต็มแผ่นของเราได้ก็คือสามสิบสามนิ้วคือใส่ได้เลยโดยที่ไม่ต้องไปนั่งตัดเจียนอะไรอีกก็เกิดความคล่องตัวแล้วก็ได้ขนาดได้ปริมาณจำนวนกล่องเพิ่มขึ้นค่อนข้างมากเพราะฉะนั้นทำให้ทุกอย่างก็สอดคล้อง กับการวางแผนเราได้ตามกำหนดตลอดเวลาแต่ช่วงนี้งานเริ่มเยอะมองหาทางขยายอยู่เรื่อยๆสิ่งนี้ตลาดมันใหญ่มาก
อันที่หนึ่งเลยก็คือเรื่องของคุณภาพการเน้นหนักไปทางเทคโนโลยีในการผลิตทิศทางการเปลี่ยนแปลงของตลาดโดยเฉพาะงานพวกแพคเกจจิ้งมันจำเป็นที่เราต้องลงเครื่อง จี แอล เพื่อจะมารองรับกับงานแพคเกจจิ้งในอนาคตครับโดยทั่วไปงานระบบ conven เรามีเครื่องค่อนข้างที่จะมีหลายตัวดังนั้น จี แอล หกสี่ศูนย์ ที่เรานำเข้ามาก็เพื่อจะมารองรับงานพวก ระบบ ยู วี อย่างเช่น กระดาษฟอยล์พลาสติก เพื่อรองรับตลาดใหม่ๆเพื่อขยายตัวของงานแพคเกจจิ้งครับเราแยกออกสองประเด็นนะครับประเด็นแรกก็คือไซส์ สี่สิบสี่ เนี่ยเพื่อรองรับในต้นทุนกับการ layout ของไซส์ สี่สิบ นะครับเพราะว่าถ้าเราลงมีไซส์ สี่สิบสี่ นี้เราสามารถที่จะลดต้นทุนในเรื่องของกระดาษนะครับ layout ได้งานได้มากตัวขึ้นนี่คือประเด็นแรกประเด็นที่สองที่เราลงเครื่อง แปดสี่สี่ เพราะว่าเรามารองรับงานพวกมากกว่าสี่สีเช่นห้าสีหกสีเจ็ดสีและแปดสีครับ เพิ่มมูลค่าให้กับงานแล้วก็ตอบโจทย์ของลูกค้าได้ โดยประมาณการประมาณ ห้าสิบห้าสิบ ครับลำดับแรกเลยคือการขยายตัวของแพคเกจจิ้งเรารองรับลูกค้าได้ แล้วอีกอย่างหนึ่งที่เรา มีเครื่อง เจ แอล แปดสิบสี่ มันสามารถที่จะ ลดเวลาการผลิตและลดของเสียต่างๆ ตัวมันจะมีแยกออกสองตัวตัวนะครับ ตัวแรกก็คือเรื่องของ Auto Register ตัวนี้จะช่วยในเรื่องของการปรับตั้ง งานได้เร็วขึ้น ความสูญเสียประมาณไม่เกิน สามสิบ แผ่น แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือการสแกน density ตัวนี้ก็ใช้สิ้นเปลืองไม่เยอะประมาณ ห้าสิบ แผ่น ก็สามารถที่จะได้งานที่ได้คุณภาพแล้วครับ ที่เราเลือกลงไซส์ สี่สิบสี่ นิ้ว เพราะว่าเราต้องการที่จะขยายตลาดและรองรับความต้องการของลูกค้า นี่คือประเด็นหนึ่ง ประเด็นที่สองเราก็ต้องการลดต้นทุนในเรื่องของ การใช้กระดาษครับ